นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมที่เป็นคนเยอรมันนะครับ Say hi.
Hi, hi.
Hi.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคนะครับ นี่นะครับคนเยอรมันนะครับ ให้เห็นเลยนะครับว่าเขาดื่มเบียร์ไม่ใส่น้ำแข็งนะครับ So you don't put anything into the beer, right?
Never, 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 ever.
Never. เขาบอกไม่เคยเลย
ไม่ใส่น้ำแข็ง
ไม่ใส่น้ำแข็งนะครับ เพราะว่าแต่เข้าใจนะในประเทศยุโรปนะครับ อากาศไม่เหมือนบ้านเรานะเขาร้อนเขาก็ร้อนแห้งไม่ได้ร้อนชื้นแบบบ้านเราเขาเรียกว่าร้อนอบอ้าวฉะนั้นแล้วคนไทยก็เลยนิยมที่จะใส่น้ำแข็งนะครับแต่การที่ใส่น้ำแข็งนี่มันทำให้เสียให้เบียร์เสียรสชาตินะครับ ผมก็เลยถามเขาว่าถ้าเวลาเขาเอ่ออยู่ที่เยอรมันเนี่ยแล้วกลับมาเมืองไทยเนี่ยเขาทำยังไงนะครับเพราะอากาศบ้านเรามันเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับนี่มีตัวช่วยนะครับ tumbler นะครับแต่ tumbler ตัวเนี้ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ บางคนไม่ดื่มพวกแอลกอฮอล์ก็ดื่มพวกกาแฟนะครับใส่กาแฟเย็นเลยพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยเขาบอกผมว่ามันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นคืออย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่า ice stick นะครับ มันเป็นแท่งอลูมิเนียมฮะข้างในเป็นน้ำนะครับ ตูดตันนะตัวนี้นะครับเอาไว้แช่ช่อง freeze นะครับให้มันแข็งจนเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับในนี้นะฮะเห็นไหมครับ ตรงก้นมันเนี่ยจะมีแม่เหล็กอยู่นะครับ มันจะสวมพอดีเลย ใส่เข้าไปนี้นะครับ แล้วก็ pour the beer.
Yeah.
Yes. this, this do you think this is a good idea?
I, I'm, I'm, I'm sure even in Germany we will accept it because the beer will be cold
Yep.
and there are no other ingredients, only the pure beer.
เห็นไหมครับ
Mm-hmm.
เขาพูดชัดเลยนะฮะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นไอเดียที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าแก้ว tumbler ทั่วไปนะครับ เราจะต้องใส่น้ำแข็ง แต่อันนี้ไม่ต้องเลยครับ มันมีแกนนะครับ ซึ่งเป็นแกนน้ำแข็งทำให้เบียร์เย็นตลอดเวลาและเก็บความเย็นได้เกินกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับฝาปิดก็เหมือน tumbler ทั่วไปตรงนี้นะครับ ก็มีฝาปิดบางคนจะจิบกาแฟอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดทานเบียร์เราก็เอาฝาออกนะครับ ตัวนี้ very good idea, right?
Yeah, very good idea.
นะดีมากๆนะครับ แล้วก็นี่ผมเลยเขาแนะนำนะครับว่าเออเฮ้ยเป็นแบบนี้นะครับ อือหือเย็นมาก เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเก็บความเย็นได้นาน แล้วแท่งตัวเนี้ยเขามีขายแยก ฉะนั้นแล้วถ้าใครจะซื้อแยก เก็บไว้แช่ตู้เย็นเวลานั่งดื่มอยู่ที่บ้านก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่จริงๆแล้วแท่งเดียวก็เอาอยู่นะครับ เพราะว่ามันมันเก็บความเย็นได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไปต่างจังหวัดแคมปิ้งอันนี้เหมาะมาก แล้วก็ ice you, uh, you drink icing beer? No?
Never ever. No, no, no.
Never. เห็นไหมครับ ไม่ใช่ใส่น้ำแข็งอย่างเดียว
Ice is like water, and we, I, we would we prefer to drink real beer.
เห็นไหมครับ เขาบอกว่าต้องการจะดื่ม real beer คือเบียร์ที่เป็นรสชาติแท้ๆ เบียร์ที่เป็นเขาเรียกอะไรครับเบียร์วุ้นที่เราชอบดื่มกัน เขาก็ไม่ดื่มนะฮะ ผมก็ไม่ดื่มนะครับ เป็นเบียร์เสียนะครับ เสียรสชาติ ไม่ได้หมายถึงว่าเสียมันบูดไม่ใช่นะครับ แต่แล้วแต่นะครับสไตล์ใครสไตล์มัน ใครจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่ แต่คนเยอรมันนะครับ หรือแม้กระทั่งผมเอง ผมดื่มเบียร์ไม่ใส่น้ำแข็ง ผมเชื่อว่าถ้าบ้านใครมีตู้เย็นนะครับ หรือมี freezer นะครับก็เอาก็บอกไม่เห็นจำเป็นเลย ก็เอาเนี่ยไปใส่ freezer ใช่ครับ แต่พอเอาออกมาเนี่ย แก้วแรกครับมันยังเย็นอยู่ แต่พอทิ้งเอาไว้อย่างที่บอกบ้านเรามันร้อนชื้น humid สูงนะครับ ฉะนั้นแล้ว มันก็ต้องความเย็นก็จางหายไปอยู่ดี ก็ต้องมาใส่น้ำแข็งอยู่ดีนะครับ ไม่ work แต่เจ้าแก้วตัวนี้นะครับ work มาก แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีหลายสี many colors right seven colors
I think so, yeah.
อ่ามีสี
There are different colors, yeah.
แดงสีเหลือง สีฟ้า สีดำ สีเทาอะไรเนี่ย ลองไปดูที่เว็บเขาก็ได้นะครับ ของยี่ห้อนี้แล้วก็ถ้าใครสนใจจริงๆ แปดจุดแปด นะครับ แปด เดือน แปด มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็มีแคมเปญอยู่ ลองเข้าไปดูได้ โอเคนะครับ